ตื่นแต่เช้าทุกวัน ที่ที่เดินประจำ ที่เติมความใฝ่ฝันดังว่ามีเธออยู่ข้างกาย ถึงบางวันจะยากบ้าง ฝนจะตกหรือร้อนปานใด ฉันก็เพียงตะกายไป ก่อนเธอเดินหายไป ในผู้คนมากมายที่มีเธอข้างใน เธอยังเปล่งประกายแสงแรงเสียดเบียดใจฉันผวา มืดหน้าถ้าจะเป็นลม หัวใจหล่นหายบนทางเท้า ร้าวข้างในเพราะใครคนหนึ่ง ซึ่งยึดครองห้องใจของเธอ รู้ดีว่าเมื่อเธอมองตากัน ความรักเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่รักไม่รู้ข้างในใจมันบงการ ให้คอยติดตามเฝ้ามองเธอ ดักรอเธอตั้งนาน ข่าวลอยมาตามทาง ว่าเธอเข้าแต่งงานที่บ้านกลางซอย ถึงทำใจได้ยากบ้าง ฉันสมสารเข้าบ้านคลานเอา เคราเกินกว่าจะไปยินดี อยากบอกคนคนนี้ แอบรักเธอ มาแสนนาน รู้ดีว่าเมื่อเธอมองตากัน ความรักเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่ เหลือเกินแต่รักไม่รู้ข้างในใจมันบงการ ให้คอยติดตามเฝ้ามองเธอ รู้ดีว่าเมื่อเธอมองตากัน ความรักเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่รักไม่รู้ข้างในใจมันบงการ เฝ้าคอยติดตามเฝ้ามองเธอ